ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่17กุมภาพันธ์68ลาวพัฒนาออก424176ครับเลขล่างก็ออก41เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับใบมันที่พ่อแต้มลงนั่น บ่เห็น นี่ครับ ลาวพัฒนาพ่อช่างคม วันที่17นะพี่น้องเนาะ 17/2/68 นี่ วิ่ง8กับ9เน้นที่9เลขติด2 3 4พี่น้อง ครับเน้น93 94นะครับ8กับ9บ่มานะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาพ่อช่างคม วันพุธ ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง7 กับ 8นะครับ7 กับ 8เน้นที่8ครับชุดวินนี่พี่น้องชุดวิน1 2 3ครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง71 72 73 81 82 83นะครับ ครับพอสังคมเน้นให้พี่น้อง ครับเน้น82 83นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งเลข3ตัวนะพี่น้อง เลข3ตัว782 372 ครับ ครับเน้น782นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะตัวที่บ่เน้นเนาะครับเนาะมักเข้ากับพิจารณาเบิ่งเอานะครับ ครับพ่อแต้มก็สิเบิ่งพี่น้อง ครับตำลาวช่างคมนะพี่น้องเด้อวิ่ง7กับ8เน้นที่8บนล่างนะพี่น้องเลขติด1 2 3นะครับ71 72 73 81 82 83ครับเน้น82 83พี่น้อง เลข3ตัวก็เน้น782นะครับเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับเนาะ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรนะครับเนาะส่งมาให้แล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ นะครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม